ไม่สวัสดีเหรอ <laughs>
ยังดีนะยังพอได้ข้าว พี่ก็ยังดียังพอได้ข้าว
เขาบอกว่าพรุ่งนี้หนาว
เหรอ
นะ
เฮ้ยแต่เขาว่า มัน
จะไม่หนาว
มันถึงวันที่สิบเจ็ดไม่ใช่เราฝนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เห็นเขาลงลงว่าถึงวันที่สิบเจ็ดนู่นน่ะ
ตกอีกแล้วล่ะ
แต่เห็นเมื่อกลางวันใครก็พูดว่าจะหนาว
ตกหรือหยุด มันก็คงจะหนาวแล้วมันได้
หนาวรอเลย
เวลามันแล้ว
แต่เหมือน
น่าจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
มันก็ปลายฝนแล้วนะเนี่ย
จะหลับ
แต่เขาว่ามันจะถึงวันที่สิบเจ็ดนะฝน
ขับมาเลื้อยเป็นงูเลย
อุ้ยมะพร้าว
ฮะ
ขับรถมาขับเป็นงูเลยเลยแพเลี้ยว
อ่อนมาก
อุ้ยอันตรายนะ
กินกาแฟเมื่อเช้าหนูเวียนเวียนหัวมาก
มันง่วงหรือว่าไง
แต่หนูง่วงแล้วหนูก็เวียนหัว
อันตรายนะ
แม่ยิ้มให้กล้องหน่อย
เป็น
เขาเป็นแก๊งเดียวกันอะเขามาซักผ้าเยอะมาก
โอเค
อืม วันนี้คนซักผ้าเยอะฝนมันตกไง พอซักนี่ก็ไม่ต้องตากไง
อืม
ตั้งแต่เย็นกันแล้ว
เยอะตั้งแต่เย็นเลยมั้งตั้งแต่กลางวันนะ
อืม ฝนมันตกไม่ต้องตาก
ของเจ้านั้นเลยนะ
อืม หมดยัง
สองแผ่น
แม่
อุ้ยอุ้ย
แม่
เบอร์สอง
หิ่งห้อย
ห้อย
แม่ แม่เอามันออกไปหน่อย แม่
มันมาได้ไงอ๋อฝนตกแล้วมันมา
แม่มันกัดหนู แอะ
คูเปอร์คูเปอร์โอ้โหหันตูดให้เขาทำไมเนี่ยนี่ดูตัวอะไรนี่ เออ
โอ้ยหิ่งห้อย
คูเปอร์ดูหิ่งห้อยนี่ มาเห็นเปล่า
หิ่งห้อยที่เขาจะทำ
หิ่งห้อยหิ่งห้อยอยู่ไหน
ฝนตกอย่างนี้ที่บ้านเราก็เยอะแยะนะ
อืมออกมากมาย ไปไหนอะ ระเบิดสอง ไข่สอง ธรรมดาสาม หมดเวลา
ได้ซักแล้วเหรอผ้า
ไม่ซักแล้ว
ไม่ไม่ว่างเหรอ
โอ้แล้วหนูรอแล้วนะสี่ทุ่ม
ซักเวลานี้แล้วเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน
หนูตอนแรกที่หนูหนูเคยมาทุกครั้งแต่มันไม่มีคนเลยนะ
อืม
ตรงวันเนี้ย
เออมันเป็นบางวัน
มันพิเรนอะไรก็ไม่
บางวันคนเยอะ
อยู่ที่ฝนฟ้าไง
บางวันคนแน่นจริง
อืม
<laughs> ครับ
นะคะ ขอเก็บเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
เก็บเลี้ยงอีกแล้ว
น้องใส่โหล
เก็บเลี้ยงหรือเก็บตาย
อ่ะ
<laughs>
เลี้ยงทุกอย่างอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำได้เป็นเดี๋ยว
อืม เด็กเขาเลยนะ
แม่คะหนูขอเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงหอยทากยังวันเดียวตาย
ไม่ถูกทำอย่างนั้นมันจะตายเอา
เลี้ยง
ปล่อยไปธรรมชาติ
เลี้ยงตั๊กแตนยังบี้แบนหมดเลย
หนูต้องเลี้ยงแมวลูกลูกไป ตัวใหญ่ๆ
เลี้ยงแมวก็ฟัดกับแมว
ก่อนเขาเลย เขาก็โตมาพร้อมแมวตัวหนึ่งนะ เขาเป็นเพื่อนเล่นกันดีนะ ตอนอยู่บ้าน
อืม
ตัวไหนอะ
ชัดจัง
ทัดจังเลย เล่นซ่อนแอบกันนะแมวกับคนเล่นซ่อนแอบกันนะเราก็นั่งขำ
นึกว่าลีโอหรือโซดา
แมวก็ แมวก็ยังเล็ก
อืม
เด็กก็ลูกก็ยังเล็ก
แมวมันกำลังแบบเหมือนเริ่มจะโตอ่ะมันก็กำลังจะซน
โอ้มันเล่นกันยังกับเด็กเลยอะ เล่นปิดแอบ แมวแอบมุมหนึ่งคนแอบมุมหนึ่งพอจะโผล่จะโงกหน้ามาเจอกันเขาก็ถอยหลบ ตอนนั้นไอ้นี่มันก็ยังเล็กอยู่
อืม
เดี๋ยวนี้โตกันอยู่ใกล้กันไม่ได้แล้วคอยจะจะกัด
<laughs>
คนมาเรื่อยๆ
อืมคนเยอะวันเนี้ย
แล้วไหนไม่เยอะนะ
มาอีกแล้วนะ
ไหนไม่เยอะ
ปกติอะธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะวันธรรมดาแต่วันเนี้ยฝนตกมั้งที่ว่าเขาเลยไม่มี
นั่นน่ะสิ
อืม
ที่ตากกัน เพราะว่าฝนมันตกมาหลายวันแล้ว
เวลานี้มันก็เงียบแล้วนะ
หนูทำไม่ค่อยไม่ซักอะนะ
เนี่ย
เมื่อวานมันก็ตกเขาก็ไม่มีที่ตาก
เออ
ทำไม่ซักลาดเรียน
หนูขอเลี้ยงหน่อยนะ
อืม
แล้วหนูจะใส่ตรงไหน
จำ ไม่มีอะไรให้ใส่อ่ะ
ใส่มือไปกำมือไว้
หนูจะตายเพราะหนูแล้วนะ
<laughs>
ครับเลย
ไม่เหลือ
ลงไป
นี่คนเขาก็มากันเรื่อยๆนะ
อ่า อืม
พี่ข้างบนหอบอกว่า มันต้องมาตอนเที่ยงคืน
เออ
ที่ที่เป็นกระเทยเคยเห็นไหมคะเขาจะมาตีเราเต็มที่อ้วนๆที่เป็นกระเทยเออนั่นนะเขาบอกว่ามันต้องมาตอนเที่ยงคืน
อ่ะเอา อ่า
เที่ยงคืนก็มีคนนะ
อ๋อ เพื่อนตัวเองเรารู้จักกันเหรอ
เขาเป็นรุ่นพี่มันมันเขาเราเพิ่งมารู้จักกันเมื่อไม่นานนี้
อ๋อ
เพราะว่าเลยเขาไปคุยคุยไปคุยมา
อืมเขาชอบคุย
เขาคุยเก่ง
แล้วเขาดีว่าเขาสอนติวติววิชาชีพไง
คุยเก่งแล้วคุยดีนะ
ใช่ค่ะ
พูดจาดีมาก เขามาเนี่ยเขาสวัสดีครับพี่อย่างงู้นอย่างนี้เขาคุยดี คุยสนุกดี
ไปไปไปหนอนก็ตื่นแล้วนะ
เขาว่าเขาจะย้ายแล้วนี่
แค่ปีเดียวแหละปีสองปีก็ย้ายได้แล้ว
อืมเขาว่าเขาจะย้ายหอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาจะย้ายหอ
แม่ แม่จับมาตรงไหนอ่ะ
น่าจะประมาณช่วงพฤศจิกา
อืมเห็นเขาบอกอยู่ว่าเขาจะย้ายหอ
แม่จับมาตรงไหนอ่ะ
มาจากแขนพี่นิ้ว
อืม ออกมาได้ไง
คนมากันเรื่อย
รอไปเลยรอไปเลย รอไปเลยไม่รอเลย
ๆกลับบ้านนอนดีกว่านะ
บ้านเราเลย
ธรรมดากี่แผ่นนะ
สบาย
สองไอ้ยสาม
แล้วนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ก็ต้องใส่ได้ไหมอ่ะ
กลับบ้านนอนสบายใจกว่า
แม่ครับลูกก็เอาไว้ในบ้านได้ไหมอ่ะ
เขาเคยจะใส่อะไรเนี่ย
แม่ครับลูกก็เอาที่ไว้ไว้ในบ้านได้ไหม
พอข้ามมาไปนะ
ไปไหนอะน้อง
เออ
เออได้ไง ครับสิ
ครับ
เออ พูดกับเมียเออ
แม่ไปไหนอะน้อง
ก็อยู่ในนั้นเลยลูก
นี่
น้องจะไปไหน บีบปากถุงแน่นขนาดนั้นน้องจะไปไหนได้ นมเยิ้มเยิ้ม
แม่มาให้หน่อย
โอ้โหพระเจ้าประคุณเธอ
อันนี้เย็บได้ไหม หนังแม่อันนี้เย็บ
เอาเย็บเลยเหรอแค่ผูกก็ได้แล้วมั้ง
เจาะรูให้มันเลยดิเดี๋ยวมันตาย
แล้วแม่เจาะรูให้ มันหายใจไม่ออกเหรอ
หายใจไม่ออกเลย เอาไปปล่อยบ้านเรา
นั่นมัน เดี๋ยวมัน
เจาะรูให้มันหายใจไง
มาหายใจไม่ออก
โอ้ฟู
กลับบ้านแล้วนะทุกคนเราจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน
ไปใส่ไหน
ทุกคนเราจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน
เหลือสองแผ่น
ไม่มีใครมาเราจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนของเพลงก็เอาไปรวม
อืม
มีกล้องอยู่แล้ว เอาไปรวม
ใจหายหมดนึกว่าจะไม่พอขาย
โอ้รีบพัก ไม่พอขายทำไงไม่พอขายทำไงครับ ปล่อยนิ่งๆเฉยๆก็หมดคามือแล้ว
นี่นี่ บอกไว้นี่
นิ่งไม่เป็น
อันนี้ปิดจ็อบร้อยเก้าสิบสามก้อน ถ้ามีคนมาเอาอีกสองก้อนก็เป็นร้อยเก้าสิบห้า
แม่คะมาขอกลับกลับบ้านได้ไหม
อืม ตามนั้น
หนูขอรีบไปปล่อยน้องก่อนได้ไหม
เออ
โอ้ก็เจอกันหน้ามัน แม่หนูเปิดแล้วนะ
อ่ะ
มันจะบินออกมา
ไปปล่อยบินเราไปปล่อยบ้านเราดิ
แม่แก่เลย
แกะทำไมอ่ะแกะแล้วเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะดิ
มันไปนู่นใช่ไหม
เออไว้ไปปล่อยบ้านเรา
ไป
มีแผ่นสุดท้ายแล้ว
จะไปแล้วนะไม่มีใครมาเราจะไปแล้วนะ
อ่า
ไม่มีใครมาเราจะไปแล้วนะ
ดูดู ฟูดีไหม ดูพ่อ
ฟูฟ่องเป็นยองใย
อืม
ที่นี่ไว้ก็สองอัน ไข่อันธรรมดาอันจบอ่ะ
แม่
อืม
จบ
โอ้ย
อุ้ย
พี่กลัวไหม
ทำงานอยู่ อ่าโอเคจบ
บ๊ายบายก่อน